สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆคนกุ๊กกรูมากเลยแม่
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จริงแล้ววันนี้ก็เราแล้วก็ลังและและอ้ายอ้ายพูดผิดพูดผิดทุกคน
<laughs> ยินดีต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ channel น้องโยก
หน้าแตกหน้าแตกอีดอก
<laughs> อีเหี้ยหยุดการ ยินดีต้อนรับสู่ channel น้องหยกตุ๊ดติดเกมและ channel
Gaming นะคะทุกคนค่ะ
อ่าฮะ
เออแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive อีกเช่นเคยนะคะโอ้ยแม่ว่าไปเกมนี้นี่คือเล่นอยู่แล้วก็เริ่มติดเนาะงงมะ
ลอด ว่า เอาจริงๆนะคือก่อนหน้านี้เราจะทุกคนจะเห็นได้ว่าหยกกับพางชอบเล่น
เออ
Dead by มากเลยนะประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วที่จะมีคลิป
ใช่ใช่
Dead by แต่ตอนนี้ค่ะด้วยที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นเกมคนไทยหรือใดๆแต่คืออันนี้พูดจากใจจริงเลยนะคือมันจะมีจำได้ไหมแม่ที่เราเคยคุยกันคลิปแรกว่าเกมเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเฉยแต่พอเราได้เล่นแล้วว่า
เออเออเออ เออ ค่ะ เออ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  เออเออ จริงจริง
แม่ ยอมรับฝีมือว่าคนไทยเลิศมันปังปุริเย
ทำได้ดีนะทำได้ดีนะแม่นะจริงเอางี้ละกันตอนดูคนอื่นเขาเล่นน่ะก็แบบอืมเฉยๆอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะปังปุริเยอะไรมากมายแต่แบบว่าพอมาเล่น่เองก็ยังรู้สึกว่าแบบเออก็การงานป้าแต่พอเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยก็ติดซะอย่างงานค่ะแม่ขา
่ ใช ลด ลด ถูกต้อง
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แฝดเธอเหรอ เมื่อกี้เธอตัวเหมือนเขาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหานิพาใหม่
อะไร ทำไมอ่ะอ่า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 แป๊บนึงใจเย็นแป๊บนึงอันนี้อีดอกใจเย็นอันนี้พาอันนี้พาอันนี้พา
กดนิพากดนิพากดนิกดนิพากดนิพา กดนิพาเร็วๆกดนิพา เอาละหนึ่งโมนินมุตาโมนินมุตาโมนินมุตา
อุ๊ย แม่มุนิมุตาอ่ะมุนิมุตามุนินมุตาหนึ่งอ่ะอีดอกได้จ้ะมุนินมุตาจ้ะ
เออเอาละหนึ่งนะคะฝาแฝดที่พัดพรากนะคะ
แล้วชื่อ แม่ แม่แล้วมันชื่ออะไรชื่อหมอผีส่วนกูอะไร
เอาสิแฝดสยองแฝดสยองแฝดสยองค่ะ
อีดอกหมอผี อีดอก แปดดอกหนึ่งดอก
นะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะทุกคนค่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าเราจะอยู่กับด่านอะไรนะอุ้ยด่าน่นี้
แม แต่แต่ลืมลืมไปเลยอะตาเมื่อกี้ตินอะตาไม่ใช่ตาเมื่อกี้ตาก่อนนะเนี่ยที่เราเล่นที่บอกว่าตินใส่ชุดแล้วอุ้มมุมิมัมอะแม่เป้าตุงจริงนะว่าไป
เออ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 อุ้ย อยากกินฮอหมก
โอ้อยากกินห่อหมกพี่ตินจังเลยค่ะ
อยากกินฮอหมก
<laughs> แม่ฉันอยู่นี่ฮัลโหล
เมาหลุดเมากูหลุดเมาหลุดกำลังตอบไปตอบต่อไป
แม่ แม่ก็ แม่เกิดอะไรขึ้น
เมากูหลุดกูตอบไม่ได้กูตอบแล้ว
แม่ แม่มามาแล้วแม่มามาแล้วแม่
ตอบแล้ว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  ฉันมาแล้วแม่
แม่ตัวอะไรอ่ะแม่พี่เอกแม่พี่เอกมาแม่พี่เอกอย่าทำหนู
แม่ฉันอยู่ชั้นสามนะ พี่เอกพี่เอก
อีดอกพี่เอกมึงมึงมึงพี่เอกไม่ยุไม่พี่พี่พี่อีดอกทองพี่เอกอยู่ข้างล่างบางพี่เอกอยู่ข้างล่าง
พี่เอกอย่า ไอ้ อ้าพี่เอกอย่า
แม่ อย่าทำเพื่อนหนูแม่มาเลย
อ้า พี่เอกอย่าค่ะอย่าค่ะ
แม่อยู่ไหนแม่แม่ปิงแม่ปิงแม่ปิงแม่อยู่ไหน
อย่าค่ะ ชั้นสองทางนี้เร็วค่ะเร็ว
แม่แป๊บนึงกำลังลงไปกำลังลงไป
ไปด้วย
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปชั้นสองแล้วแม่ฉันมีน้ำมนต์
วิวิแกแกนางตามมาแล้วแกนางตามมาแล้ว
แม่ฉันมีน้ำมนต์แม่ฉันมีน้ำมนต์เอาอีดอกงงหลงทาง
ลงลิฟต์แล้วค่ะลงลิฟต์แล้วค่ะ
อ้าวอ้าว เวละกู
หนีแล้วค่ะหนีแล้วค่ะ
เข้าตู้จ้าเข้าตู้ล็อกเกอร์จ้า
มันจะตามมาไหมอะ มาเข้าตู้เหมือนกันจ้าเข้าเหมือนกันจ้าเข้าแล้วจ้า
แม่
โอเคแล้ว
แม่
ฉันว่าสนุกแล้วมั้งแกเพราะว่านางน่าจะไม่ตามมานะ
แม่เสียแม่ แม่ตอนนี้เสียงมันเงียบไปแล้ววังเวงมากเลยอ่ะ
เออใช่ไหมเหมือนกันเลยแม่ฉันกลัวมากเลยอ่ะ
แม่ฉันอยู่ชั้นสองนะ
เฮ้ยแกนิพาเราแล้วแกสมน้ำหน้าไปกันแต่มึงไม่ช่วยกูดีนักลงไปเลยค่ะ
เออใช่นิพาอิมุนิน
จริงอิมูนินตายไปสิคะ ขอฉีดยาก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ได้เลยหล่อนเลิศหล่อนทำดีวิสอน
อ่ะเริ่มเลยแม่ อ่ะเดี๋ยวฉันหากล่องแม่ฉันอยู่ชั้นหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ยแม่
แม่ฉันกลับมาชั้นสาม
ฮัลโหลฉันกำลังเปิดหาชั้นหนึ่งนะแม่นะ
ว้ายอีดอกกดผิดไปกดตัว อี
เตรียมของไม่ให้นะแม่นะแม่ลงมาชั้นหนึ่งได้เลยนะแม่นะ
ได้เลยได้เลยแม่ของเยอะๆของเยอะๆ
ได้เลยได้เลยเปิดไว้จุกมากแม่ไว้หนึ่งกล่องละจุกมะ
แม่ฉันมีตะปูอาคมแม่ฉันมีตะปูอาคม
เอามาเลยแม่ปักมาเลยแม่
แม่แต่ แม่แต่ยังไม่มีใครปักกระถางเลยอย่างงงมาก
เอาแรงมากเดี๋ยวฉันหาให้นะแม่นะแม่กิมกับนิพาโดนแล้วแม่
จริงเหรอ
เออเออใช่ใช่
แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่ฉันเจอทูบแล้วแม่
เออเออเออมาขึ้นขึ้นมาชั้นสามเลยแม่ขึ้นมาชั้นสามเลย
ไม่เอาไม่ขึ้นอยู่ชั้นหนึ่งได้เลยค่ะ
อ่ะได้หล่อนแล้วแต่มึงเลยจ้าเอาที่มึงสบายใจจ้า
เดี๋ยวกูตุย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชั้นหนึ่งมีที่ไหว้ไหมอ่ะ
ไหว้เหรอ
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนอ่ะ
ไหว้กูสิมึงไหว้กูสิ
อุ้ยอุ้ยว้าย
แม่ก็เลยขึ้น
มาแล้วพี่เอกอยา
แม่เลิศมากเลยฉันไม่โดนตอนตานี้ฉันไม่โดนอะไรเลย
พี่เอกอยา พี่เอกอยา พี่เอกพี่เอกอยาค่ะ มึงกูตายแล้วมึงกูตายแล้ว
จริงปะ
มึงกูตายแล้วกูตายแล้ว
มือ
อ้าวพี่เอก
มึงแต่ตัวพี่เอกอะฟาดแรงมากเลยอะ
กำลังขึ้นมาชั้นสามกำลังขึ้นมาชั้นสามช่วยด้วย
ว้ายอย่าขึ้นมา
ช่วยด้วยไม่ใช่กูสิ
ไม่พูดไม่ช่วยจ้าไม่ช่วยจ้า
อ้าว กูตายแล้วว่า
แม่กูไปชุบเพื่อนก่อนกูไปชุบเพื่อนก่อน
และทุกคนคะขออนุญาต unfriend อีหยกนะคะเพื่อนทรยศค่ะอีดอก <laughs> เลวมากทรยศกูไม่ใช่กูเลยค่ะ
แม่ ว้าย อย่าทำดูอย่าทำดู
เออ
อย่าทำดู
โดนไปสิโดนไปสิโดนไปสิมึงโดนไปเลยค่ะโดนโบยหลังไปเลยค่ะ
โอ๊ย
เอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ๊ยอย่าทำดู
ยังไง ยังไงยังไง
อย่าทำดู
เอออุ๊ยอุ๊ย
เออพี่เอกอย่าทำหนู
เออ เออเด็กก็ต้องโดนอะไรคะเด็กก็ต้องโดนอะไร
โดนตีค่ะโดนตี
<laughs> อุ๊ยไม่รอดไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอดค่ะ
ว้ายไปกลับ
เอออุ๊ยอุ๊ยยังไงเอ
หนีจ้าอีดอกต่อจะวิ่งอีดอกวิ่ง
อ แม่เอาหวายมาเอาหวายมาเออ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 อุ๊ย
อุ้ยแม่ แม่มันดีๆอ่ะ
อุ๊ย แม่แม่พลาดอีกพลาด
ว้าย แม่
พลาดอีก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 มีหวายข้างในมีหวายข้างในแม่
ว้ายอุ้ย
อุ๊ย โอ้
แม่พี่เอกร้องเพลงให้กูฟัง พี่เอกเสียงเพราะมากเลยค่ะ
ขอบ ขอบคุณค่ะพี่เอก
แก้วหูหนูแตกแล้วหนึ่ง
สุดละหนึ่งเออเพลงเพราะมากเลยค่ะพี่เอกขา
อีดอก แม่
เฮ้ยแก ไม่มีใครช่วยฉันเลยแกงงมากระหว่างที่แบบว่าเธอโดนไล่ฉันก็ไม่มีใครช่วยฉันเลยงงมาก
เออ แม่นางมาช่วยแล้ว
อีกระเทย
เออนี่ไงนางช่วยแล้ว
ช่วยกูด้วยค่ะ
อุ๊ยอีดอกเออเขาเรียกว่า
เออขาหักแล้วหนึ่ง
super landing จ้า hero landing
ว้าย ว้ายเออเออเอาไปไล่ยิปอิมละ
superhero landing เออแม่นางชุบแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แม่นางชุบแล้วแม่นางชุบแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมูนินนะคะกราบอุ๊ยกระเป๋ากระเป๋าตอแหลมากเลยอ่ะ
เออ กระเป๋านางสวยนะว่าไป
อุ้ยอีแต่มึงเหมือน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 สตีปิโร่เลยนะแม่เนาะ
อุ๊ย แม่ฉันเพิ่งเห็นว่าพี่เอกสามารถตีข้ามไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะ
อยากได้อ่ะ ข้ามอะไรแม่
ไอไอไอเนี่ยไอไอบันไดเลื่อนอ่ะถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่เอกตีโดนด้วยนะ
จริงปะพี่เอกขี้โกงว้าย
จริง ฉันดูเออหรือว่าทุกตัวตีได้วะก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าน่ากลัวนะอย่างนี้คือ
โอ้ my god อ๋อเออ
แม่สู้แม่หนีแม่หนี
แป๊บนึงนะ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 
แม่
ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับว
ฝา
าย ที จี
ฝาฝา
กูเกลียด
ฝาแฝดฝาแฝดชุบฉันแล้วแม่ฝาแฝดชุบฉันแล้ว
เกลียด เลิศมากเริ่มสู่นี้นะแม่นะนะชั้นสองนะแม่นะ
ได้เลยได้เลย
กำลังเปิดกล่องอยู่แม่แป๊บนึงนะ อุ้ยได้สายสิญจน์ละเลิศเลิศไปเลยค่ะคุณขา
อุ้ย แม่มันจะไปอยู่กับฉัน
เออ
ออกมาไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วได้ได้
แม่มาชั้นสองมาชั้นสอง มาชั้นสองเร็วๆมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยตรงนี้
แม่มันมาหาฉันแล้วโอ้ยอีดอกอะไรอ่ะ
อ๋อมานี่มานี่มานี่ มีแถบมีแถบมีแถบมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ว้ายมันได้แม่พี่เอกอย่าเพิ่งทำดู ขอดูรอด
มาเร็วเร็วค่ะอยู่ไหน
มึงถึงแล้ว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 
อยู่ไหนวะ
โอ้ยแม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอะ ทางนี้เร็วเร็ววิ่งไปอีมิจูวิ่งไป
แม่ แม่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 ไปเร็ว
วิ่งไปมึงจะวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหนของมึง
แม่ไปเร็ว แม่ไปโอ้ยตีสถาน
ไปทางโน้นมึงเข้าไป
แม่กูตรงไหน
วิ่งเข้าไปในห้องเข้าไปในห้อง
ถึงแล้ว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  ว้ายแม่มันมีโซ่แม่มันมีล้อ
เอออุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แม่นางกี้ใส่หูหนู
อุ้ย อุ้ย แป๊บนึงนะคะ
แม่นางกี้ใส่หูฉัน
แอบก่อนแอบก่อน อุ้ยอุ้ยแกฉันว่า ฉันอาจจะต้องแอบตู้
แม่ <laughs> เย่หนอฉันว่า
<laughs> เอาออกไปก็ได้ออกไปก็ได้
ฉันต้องแอบตู้ เย่แล้วหนึ่ง
อุ้ยแกนั่งกลับมาหาฉันแล้วแก
ใช่หรอ
ว้าย นี่ไง
เออแม่แม่
นี่ไง
แม่เอาเลย
พี่เอกขอโทษนะคะพี่เอกหนูขอโทษพี่เอกหนูขอโทษ
แม่ แม่ปาขวดใส่นะแม่ปาขวดใส่นะพี่แล้วเออ
พี่เอกหนูขอโทษ เออพี่เอกหนูขอโทษ
รอดเออรอดรอดเอาไหวตีเอาไหวตีรอดรอดรอดเราทำดีเราทำดี
พี่เอกหนูขอโทษพี่เอกหนูขอโทษ พี่เอกหนูขอโทษ
แม่
อ้าว
หลังหักแม่หลังหักแม่หลังหล่อนแม่หลังหล่อนหักแล้ว
พี่เอกอย่า อย่าทำอย่าทำอย่า
เออเออเออเดี๋ยวเขามาค่ะพี่เอกเขามาค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะอุ้ยฝั่งว้ายว้ายติด
ว้ายแม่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 
อุ้ย
แม่อุ้ย
อุ้ย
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 อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
พี่เอก
เย่
พี่เอกรุนแรงมากเลยค่ะแรงมากเลยรุนแรงมากเลย
เย่ ทำไมพี่เป็นซาดิซึมขนาดนี้ล่ะคะ หนูหนูมาเออ
<laughs> อุ้ยอีอีนิพาอีนิพาเออเออ
เออ เออเออสู้เอออีหญิงฟาดอีหญิง
เออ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  เออ เออนิพาเด็กสู้ชีวิตนะคะ
เออโดด เออ ตอนนี้รายการของเรากระจกแตกด้านตึงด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 ึงแตกด้านกระจกแตกด้าน
<laughs> เออ หกด้านเออ ดึงดึงตึงดึงดึงดึงตึงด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 ึง
ตึงดึงตึงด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 ึงเออเออหญิงฟาดไปสิวะ
เอออีนิพาสู้เขานิพาสู้เขานิพาอย่ายอมแพ้
นิพาโซโซนิพาโซโซ
สู้เขาเออเออเอาเลยเอาพี่เอกเลยค่ะเอออุ้ย
นิพาโซโซโอ้อุ้ย อุ้ยเออเออเออยังไงจังหวะนี้ยังไง
ยังไง ยังไงมีตันตู้ไหมมีตันตู้ไหม ไม่มีแต่แอบตู้เราหนึ่งนะคะ
เออ
ยั่วยั่วเราหนึ่งยั่วแค่เราหนึ่ง
แม่ดี แม่ดีหนี
เอาวิ่งไป
วิ่ง
วิ่งไปวิ่งไปเอาเลย
วิ่งให้สุด เออเก็บทุกอย่างเก็บทุกอย่างเออ
น้ำมนต์เลย น้ำมนต์สาดน้ำมนต์สาดหน้าพี่เอกเลยเอาเลยอุ้ย
เออ เอออุ้ย
โอเคหูแตกนะคะหูแตก
โอ้ ย เสียงพี่เอกไพเราะนะแต่หนูขอไม่ฟังดีกว่า
หูแตกเราหนึ่ง
อีดอกจังหวะนี้ฟังแล้วหูไม่จังหวะนี้พี่เอกร้องให้ฟังทีไรหูหนูแตกสองตอสองตาสองตอสองตาตลอดเลยค่ะพี่เอกขา
<laughs> แม่อย่าแรง แม่อย่า เออ <chuckles> เออแล้วคือแบบว่าแบบว่ามาใช้ไมโครโฟนเลยนะจ่อแก้วหูแตกนะคะทุกคนค่ะเออ
จริง จังหวะที่ไม่จังหวะเมื่อกี้พอพี่เอกเข้ามาใกล้ๆอ่ะตอนจบอ่ะคือเป็นฉันนะฉันจะเอามือคว้าตรงไอเนี่ยตรงกล้ามทองพี่เอกแล้วบอกว่าพี่เอกค่ะอย่าทำหนู
อ้ายแม่น่าเกลียดอุบาทว์รับไม่ได้เลวมาก harass มาแล้วหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ
ทำไม ทำไมฉันมันด้านอย่างนี้นะด้านกีอย่างนี้นะฉัน
เอาละค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Home Sweet Home Survive หนึ่งตากับพวกเรานะคะทุกคน่ค่ะ
ใช ค่ะก็แบบที่บอกนะเกมนี้คือมันเลิศจริงนะต่อให้เราแพ้แต่เรามีความสุขกับมันเรา
เออ
happy กับมัน
อ๋อเหรอ <laughs>
ไม่เลยไม่จริงกูตอแหลเพราะกูอยากชนะบ้างค่ะกูโดนผีฆ่ามาเป็นร้อยตาแล้วค่ะกูงง
เออ เออเอาละค่ะทุกคนค่ะอย่างที่บอกไปนะคะทุกคนค่ะว่าถ้าชอบก็กด like ใช่กดแชร์นะคะแต่ถ้ารักนะคะ
กดแชร์และถ้ารักเราก็ต้องกดอะไรคะแม่
subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุงกริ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 งให้ด้วย
ถูกต้องค่ะ กูรำคาญกุ้งกิ้งนี่แหละอีดอกจับกระดิ่งปาหน้ามึงดิอีดอกทอง
ให้ <laughs> ด้วยนะคะทุกคนค่ะ วิทุกคนค่ะ
อุ้ย
report ค่ะคอนเทนต์มีความรุนแรงค่ะ
อะไรหรอ
report มาเลยค่ะทุกคนค่ะ report อีหยกเลยค่ะ <giggles>
อะไรหรอ ทำไมหรอมีอะไรหรอเกิดอะไรขึ้นหรองงจัง
เอาละค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะอย่าลืมติดตามกันดูนะคะทุกคนค่ะแล้วสำหรับว่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เราเล่นเกมอะไรยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ข้างด้วยนะคะ
บอกกันมาได้เลยคอมเมนต์กันมาได้ถูกต้อง
ใช่ ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็
แล้วก็อย่าลืมนะคะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆทั้งหลายนะคะมาก่ด
ใช
subscribe ให้นะคะแล้วก็ถ้าคนไหนเครียดหรือคนไหนซีเรียสกับชีวิตประจำวันนะคะเปิดดูคลิปของพวกเราค่ะบอกเลยว่าขำขี้แตกเข้าห้องน้ำทุกวันแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็คือฮา ขำหูรูดหมดสภาพค่ะทุกคนขา <giggles> ต้นขา
ถูกต้องค่ะยาคงยาคูไม่ต้องเข้าแล้วค่ะนี่ค่ะดูคลิปเราขี้แตกแน่นอนค่ะ
เออจริงๆเออเออบอกเลยนะคะว่าของเรานะคะเป็นยาระบายที่ดีกว่าโยเกิร์ตอีกนะคะทุกคนขา
เออใช่อุ้ยเมื่อกี้ฉันบอกว่ายาคูเหรอฉันชอบกินยาคูนะฉันลืมไป
เออ แรงมากเอาละค่ะทุกคนค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะจากยาฆ่าขาวตาตะขาบคาบด่ายบัตรคอกะหรี่ของแท้ต้องมีกะหรี่คอขาดที่ข้างกล่องนะคะทุกคนค่ะ
มาอีกแล้วเหรออีดอก เอออีอีผู้สนับสนุนนี่สปอนเซอร์คนนี้มาทุกเกมเอ้ยมาทุกคลิปนะอีดอกทองเออ
<laughs> ลิเกนะคะเออ
อ่ะโอเคค่ะ
อ่ะทุกคนค่ะ ยังไงวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บายค่ะ